สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักครับและนี่คือรายการ Cover Life Talk ทางสถานี P ไฟว์ ที วี นะครับทุกช่องทางที่คุณสามารถติดตามรับชมได้นะครับก็มีหลายคนก็โทรศัพท์มาถามครับบอกว่าวิธีการชม รายการของเราผ่านทางไหนได้บ้างไม่ว่าจะเป็น เค ยู Band ซี ยู Band นะครับผ่านทางสถานีโทรทัศน์ดาวเทียมนะครับหรือจะเป็นระบบ เอ็น เอส เอส หก นะครับนี่ก็คืออีกหนึ่งช่องทางแล้วก็รวมถึงเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท สไมล์ดีเจ ดอท เน็ต สแลช พี ไฟว์ แล้วก็ slash คุณก็สามารถที่จะติดตามรับชมได้ทุกช่องทางเลยทีเดียวเอาละครับแล้วก็สำหรับวันนี้ครับเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจวันนี้อาจจะเอาใจสำหรับ ผู้ที่ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ครับมีงานฝีมือเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมถึงการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงที่จะทำให้ชีวิตมีความสุขไลฟ์สไตล์ยังไงคุณจะใช้ชีวิตแบบ พอเพียงอย่างไรหรือเราจะอยู่กับสังคมและเรามีความสุขนะครับแน่นอนนะส่วนหนึ่งก็จะทำให้คุณนั้น มีความสุขที่ได้อยู่ร่วมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะทำให้สุขภาพคุณแข็งแรงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครที่มีคำถามนะครับแล้วก็สนใจอยากจะตั้งคำถามกับเราครับ สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สี่ สอง สอง หนึ่ง ห้า ห้า เก้า สักครู่กลับมาครับ สถาบันอบรมรัชตะอาคาเดมีพัฒนาการพูดพัฒนาบุคลิกภาพนักจัดรายการมืออาชีพ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด เจ็ด สี่ หก ห้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ แปด เจ็ด นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ ขอบคุณคุณผู้ชมที่รักทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมรายการครับวันนี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นก็คงจะอยู่พักผ่อนที่บ้านนะครับเรื่องราวดีๆสำหรับวันนี้ครับก็จะเอาใจสำหรับคนที่ชอบใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะฮะทุกแง่ทุกมุมอย่างเช่นการใช้ชีวิตหรือการสร้างงานฝีมือจากความรักแล้วก็ถ่ายทอดออกมาเป็นงานศิลปะไม่ว่าจะเป็นการการวาดภาพหรือการ ระบายพู่กันลงที่สิ่งวัสดุต่างๆนะครับและแน่นอนครับวันนี้ผมได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนะครับซึ่งท่านมีผลงานมากมายฮะและก็รวมถึงลูกไม้ที่หลัดที่หล่นไม่ไกลต้นด้วยนะครับซึ่งวันนี้ท่านนั่งอยู่กับเราครับคุณพี่เสรีรัตน์ธรรมปรีดานันท์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณมากครับที่ให้เกียรตินะครับนะครับหลายคนก็เริ่มคุ้นหน้านะครับนี่คือคุณแม่ยังสาวฮะ
ขอบคุณค่ะ
ทำยังไงครับถึงดูแลสุขภาพยังดูสาวสวยอยู่เลยฮะ
ก็อย่าไปคิดถึงอายุ
อย่าไปคิดถึงอายุฮะฮะ
ค่ะก็ปล่อยไปเรื่อยๆค่ะ
ครับ
มีอะไรทำก็ทำไปเรื่อย
อืมครับผมหลายคนจะคุ้นๆนะฮะคุ้นๆกับนามสกุลธรรมปรีดานันท์เป็นอะไรกับคุณน้ำผึ้งครับ
ๆ เป็นคุณแม่ค่ะ
เป็นคุณแม่นะฮะ น้องน้องน้ำผึ้งก็คือณัฐริกา
ค่ะ เป็นบุตรคนที่สามค่ะ
ณัฐริกา เป็นลูกสาวคนที่สาม
ค่ะ
นะครับมีทั้งหมดกี่คนฮะในครอบครัว
สี่สาวฮะ
สี่สาวเลย
สวยทั้งนั้นนะ
สวยๆทั้งนั้นเลยนะฮะก็ดูจากคุณลูกนะฮะ <laughs> ก็เป็นลูกสาวสี่คนเลยนะฮะ
ค่ะ
นะครับคนโตไม่ค่อยเราไม่ค่อยจะได้รู้จักนะ
คนโตเป็นหมอฟันฮะ
เป็นทันตแพทย์
ค่ะ
นะครับคนที่สอง
คนที่สองก็ทำงานที่การบินไทยฮะ
อยู่ไทยอินเตอร์
อยู่ ไทยอินเตอร์ อยู่กราวฮะ
นะครับ อยู่กราวนะครับคนที่สามนะครับ
ค่ะ คนที่สามก็น้ำผึ้งอะค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
แล้วยังมี
อีกคนหนึ่งคนเล็กค่ะ
คนเล็กหรือเปล่าฮะ อ๋อยังมีน้อง
ลูกหลง
ลูกหลงนะครับ
ค่ะ สวยนะ คนนี้สวยมาก
สวยนะฮะสวยนะฮะก็นี่คือผลผลิตนะฮะของคุณแม่ยังสาวนะครับก็อยู่แล้วก็การใช้ชีวิตก็มีส่วนนะฮะ
ค่ะ
การใช้ชีวิตคุณพี่ใช้ชีวิตยังไงฮะที่ที่ แน่นอนฮะในเรื่องของการดูแลตัวเองด้วยและยังต้องดูแลลูกสาวถึงสี่คนแล้วก็ถือว่าค่อนข้างจะประสบความสำเร็จในการ สอนลูกเลี้ยงลูกนะมีคำแนะนำกับให้กับคุณผู้ชมสักนิดหนึ่งครับ
คือจะบอกตัวเองอยู่เสมอว่า เกิดมาเป็นคนโชคดีมาก เพราะว่าอาการครบ สามสิบสอง ประการทุกอย่างนะฮะ
โอ้ครับ
แล้วก็ การที่มีผู้ปกครองที่แนะนำอบรมสั่งสอนเราตั้งแต่เยาว์วัยเนี่ย
ครับ ครับ
ในทางที่ถูกต้องเนี่ยค่ะ เป็นสิ่งที่ดี แล้วก็
อืม
เป็นความโชคดีอย่างมากๆค่ะ
เป็นความโชคดีนะฮะ
ทั้งการใช้ชีวิต การรับทานอาหาร การ
ครับ
หาทุกอย่าง เราก็จะอยู่ในกรอบ อยู่ใน
อืม
สิ่งที่ดีงามอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือ
ค่ะ
ใช้ชีวิตนะฮะนอกจากการใช้ชีวิต
ที่ถูกต้อง
ที่ถูกต้องนะครับแล้วก็ยังมีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆนะครับนี่ก็คืออีกมุมหนึ่งที่การใช้ชีวิตก็เป็นส่วนหนึ่ง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับเรื่องการใช้ชีวิตและสังคมที่เลือกก็มีส่วนไหมฮะ
ค่ะ อย่างมากค่ะ คบคนพาลพาลไปหาผิด
โอ้
คบบัณฑิตพาไปหาผล
ครับผมก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะสำหรับ
ยังใช้ได้อยู่
ภาษิตโบราณนะครับ อยากจะให้พี่เล่านิดนึงครับว่าหลายคนถ้ามอง คุณพี่เนี่ยอาจจะเริ่มสุดคิดไปเริ่มจินตนาการเออเริ่มคุ้นนะฮะจริงๆพี่ก็อยู่วงการบันเทิงเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับเคยเป็นนักแสดงด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับในช่วยเล่าให้ฟังสักนิดครับการเข้ามาเข้ามาก่อนน้องน้ำผึ้งหรือเปล่า
อืม ไม่ฮะ
นะฮะ
ก็เริ่มจากที่พอ จบการศึกษามาก็ทำงานตามปกติก็ทำงานที่โรงแรมเร็กซ์นะฮะ
อือฮึ อ๋อครับ
มาตอนหลังก็แหมเงินเดือนมันไม่พอใช้อะเป็นคนใช้เงินเก่ง
ในตอนนั้น อืม
ก็เลยมาเปิดบริษัทขนส่ง
ครับ
ฮะ ก็พวกสิบล้อเนี่ยค่ะ
อ๋อครับ
ก็ทำพวกนี้มาอยู่พักหนึ่งพอ เอ่อตั้งตัวได้
ครับ
ซื้อบ้านซื้อช่องอะไรได้นะฮะก็
ครับ
ก็โอเคก็ อืมลองเปลี่ยนแนวแล้วอีกอย่างตอนนั้นก็
อือฮึ
มีลูกชายคนเดียวก็ก็ เข้ามาเสียชีวิตนะก็เลยไอ้ความที่เสียใจมากก็
อ๋อ อันนี้คนโตแล้วไหมฮะคนโตสุดเลย
คนเล็กค่ะคนเล็กสุด
คนเล็กเลย อ๋อ
ก็ น้องสาวเขาก็เลยทำเกี่ยวกับวิตามินอยู่เขาก็บอกว่า
อือฮึ
เออพี่ ถ้าพี่มองอะไรที่ที่มองอะไรที่เป็นของลูกชายเนี่ยจะจะไม่ได้เลย
อืมคือมีความรู้สึกว่ามันจะสะท้อนหัวใจมัน hurt เลยทีเดียว
มันเฮิร์ตค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็น้องสาวก็เลยส่งให้ไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องวิตามินที่ออสเตรเลีย
อ๋อครับครับ
ค่ะ ไป take course อยู่ฮะ
ครับ
แล้วก็ ศึกษาทางด้านวิตามินมาพักหนึ่ง
อืมก็คือพูดพูดง่ายๆว่าเรื่องเอ่อสุขภาพ
ค่ะ
อย่างนั้นนะฮะนะฮะก็
ค่ะก็ได้เกี่ยวกับสุขภาพมา
ครับ
ฮะแล้วก็พอดีช่วงนั้นคุณพ่อป่วยเป็นมะเร็งที่กล่องเสียง
ครับ
ก็เลยหาวิธีว่าจะช่วยคุณพ่อยังไง ค่ะ
อืมครับ
แล้วต่อมาก็ ฮะกลับมาก็ มาเปิด ร้านที่พันทิพย์พลาซ่าฮะเกี่ยวกับพวก การใช้วิตามิน
อ๋อครับก็ถือว่า
ค่ะ
ยุคแรกๆเลยนะฮะที่บ้านเราในยุคในยุคนั้นก็สนใจเรื่องราวของสุขภาพเหมือนกัน
ยุคแรกฮะ ค่ะ
นะครับมีหลายๆภาพครับคุณผู้ชมครับที่พี่เสรีรัตน์นะฮะติดมือมานะฮะเป็นภาพในช่วงที่ไปถ่ายละครนะฮะเดี๋ยวเรามีภาพนะครับเดี๋ยวช่วยเปลี่ยนภาพสักนิดหนึ่งนะฮะตอนนั้นไปไปยังไงฮะไปยังไงฮะเราก็ได้เข้าไปร่วมกับ วงการละครเล่นหลายเรื่องเลยทีเดียว
อ๋อคือคือน้ำผึ้งเขา
ครับ
เอ่อไปแอบ แอบนั่นนะคะ แอบไปสมัครเป็นผู้ประกาศที่ช่องเจ็ดช่วงนั้น
อืม อ๋อ ครับ
ทีนี้ไอ้ลูกกำลังที่จะสิบสี่สิบห้าเงี้ย
ตอนนั้นสิบสี่เองนะฮะ
ห้าเราก็เป็นห่วงใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็เลยต้องทิ้งงานก็ยกร้านบริษัทวิตามินเนี่ยให้กับลูกสาวคนโตที่เป็นหมอนะคะให้ดูแลแล้วเราก็
อืม ครับ ครับ
ไปตามลูก
ไปตามลูกหมายถึงว่าคอยคอยเอ่อดูแล
ค่ะ คอย ดูแลเขา
take care เขา
ฮะดูแลเรื่องอาหารดูแลการหลับนอนการพักผ่อนอะไรต่างๆเนี่ย
ครับ
เขามีงานค่อนข้างเยอะช่วงนั้นมนต์รักลูกทุ่งอะค่ะ
อืมวันละ
ฮะ
รู้สึกว่าจะเป็นนางเอกนะฮะชื่อทองกวาวหรือเปล่าฮะ
ค่ะ ฮะทองกวาว
ทองกวาวนะฮะเล่นคู่กับคุณ
ฮะ ค่ะคุณคุณคุณตัว
อ่า อ่าคุณตัวนะครับมีภาพหรือเปล่าฮะที่ผมส่งไปให้นะฮะ
สลันยู ค่ะ ค่ะ
ก็ตอนนี้ <laughs> นะครับก็เป็นภาพที่คุณแม่ได้ไปร่วมอ่าคือคือคล้ายๆกับไปไปดูแลลูก
ค่ะ ไปดูแลลูกทีนี้
นะครับ
ก็เจออาหลังฮะผู้ใหญ่ที่ใจดีท่านคุณสยามสังวริบุตร
ครับ ครับ
ท่านก็บอกว่า นี่เราอะเล่นนั่นได้นะเล่นละครได้นะ
อืม ครับ
เอามะบอกอยู่ว่างๆอะ
ครับ
ก็ท่านก็กรุณาให้เล่นเป็น มเหสี ในเพชรรุ่งไฟอะฮะ
อ๋อ อ๋อครับ
แล้วต่อมาก็ มาเล่นเป็นตัวประกอบเป็นแม่นางเอกมั่งพระเอกมั่งมาตลอดนะฮะ
ครับ อืม ครับผมไม่แน่ใจว่าภาพ
ค่ะ
ภาพที่เอ่อร่วมไปไปร่วมเล่นละครนะมีมีเยอะเลยนะครับบางทีก็ก็ถือว่าเริ่มเริ่มสนใจนะเริ่มรู้สึกสนุกไหมฮะช่วงแรก
ค่ะ ก็สนุกดีฮะ
สนุกนะฮะก็เหมือนกับว่าใช้เวลาว่างไปด้วย
ค่ะ
นะครับนะครับแล้ว
แต่มันไม่ได้ดังเหมือนลูกอะนะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่เราได้มีโอกาสได้เข้าไป
ค่ะเป็นส่วน ค่ะ
สัมผัสนะครับนะครับแล้วหลังจากนั้นล่ะครับหลังจากที่เริ่มเข้ามาสู่วงการบันเทิงดูแลลูกไปด้วย
ดูแลลูกไปด้วยฮะ
นะครับสนุกไหมฮะสนุกไหมฮะ
ก็ไม่สนุกอะค่ะเพราะว่าบางทีเออลูกก็มีคิวเราก็มีคิวเอ๊ะ
ครับ
เราจะเอาไงเราก็ก็
อือฮึ
ต้องแยกคนคนขับรถก็แยกเป็นสอง
อ๋อ
ลูกไปทางแม่ไปทางอะไรเงี้ยฮะ
อืมครับ
ก็เริ่มมารู้สึกไม่ดีละก็เพราะเราทิ้งทิ้งลูก
ครับ ทิ้งลูก
เป็นความเป็นห่วงลูกก็มากกว่าทุกอย่างนะคะ
ก็เลยเริ่มหยุด
ค่ะ
หยุดนะฮะ
หยุดแต่ก็ก็ไม่อยู่นิ่งอะค่ะก็ เอ่อในช่วงที่ว่างจากเอ่อการถ่ายของลูกเนี่ย
ครับ
เราก็ถือว่าเราโชคดีเราที่เรา อืมเราเรียนรู้อะไรมาหลายๆอย่างแล้วก็เออถ้าเราตายไปมันอาจจะตายไปพร้อมกับเราอาจจะจะฮะ
อือฮึ อือฮึ ก็เลยอยากทำนู่นทำนี่
ค่ะก็เลยประมวลไอ้ความรู้เกี่ยวเรื่องวิตามินเนี่ยค่ะขึ้นมา
ผลงานนะฮะ ครับ อ๋อนี่ฮะอันนี้คือหนังสือ
ค่ะ ขึ้นเป็นเล่ม
ที่ พี่เสรีรัตน์นะฮะคุณผู้ชมครับ หลายเล่มเลยทีเดียวนะฮะสองเล่มนะฮะขออนุญาต
สองเล่มค่ะ
นะฮะก็เป็นหนึ่งเล่มก็เป็นนี่ฮะ
ค่ะ
เล่มหนึ่งก็เป็นวิตามินนะฮะอันนี้คือวิตามินนะครับวิตามิน
คู่มือการใช้วิตามิน
คู่มือการใช้วิตามินนะครับอันนี้หน้าปกเป็นคุณพี่เอง
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมฮะนะฮะด้านหน้าเป็นคุณแม่นะฮะส่วนด้านหลังเป็นคุณลูกนะฮะนี่น้องน้ำผึ้งนะฮะ
ค่ะ ด้านล่างเป็นลูก
นะครับ
ตอนนี้ยังไม่เข้าวงการค่ะ
ตอนนี้ยังหน้าใสๆเลยฮะ
ค่ะหน้าใสๆอยู่
สิบกว่าขวบเอง
สิบสี่ค่ะ
อ๋อสิบสี่นะฮะ
ค่ะ
ก็นี่คือไปศึกษาแบบจริงจังเลยแหละฮะหมายถึงเรื่องวิตามินนี่ไปศึกษาแบบจริงจัง
อืม ค่ะแต่ว่าเอ่อความที่ไม่แตกฉานในเรื่องภาษาอังกฤษก็
อือฮึ
เลยมาอบรมทางด้านวิตามินนี่อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อครับ
กับหนังสือที่เขาแปลเป็นไทยแล้วค่ะ
ครับวางจำหน่ายด้วยหรือเปล่าครับ
แล้วก็มาประมวลค่ะจำหน่ายอยู่พักหนึ่งค่ะสองสามปี
อ๋อครับ
อันนี้ก็คือไปเรียนกับพวกหมอเขา
อืมนะครับนี่คือภาพที่ออสเตรเลีย
ค่ะที่ออสเตรเลีย
นะฮะที่ออสเตรเลียที่ไปศึกษากับคณาจารย์
ค่ะ
ที่มหาวิทยาลัยอะไรครับ
ไม่ค่ะของบริษัทแบล็กมอร์ค่ะ
แบ็กมอร์โอ้แบ็กมอร์นี่ถือว่าเป็นสุดยอดแห่งเรื่องราวของ
ค่ะ
medicine นะครับอันนี้อีกเล่มหนึ่งฮะอันนี้คือ
พืชผักสมุนไพรอะฮะ
เป็นคนที่ชอบพวก พืชผักแบบธรรมชาติ
ค่ะธรรมชาติฮะ
พวกออร์แกนิกอะไร
ค่ะออร์แกนิก
นะครับ
คือคือ
นี่ก็คืออีกเล่มหนึ่งนะช่วยเล่าหนังสือเล่มนี้สักนิดหนึ่งครับ
ฮะ ค่ะคือเป็นคนที่ทำกับข้าวไม่เป็น
อืม
ทีนี้เออแต่ว่าเราสังเกตดูอย่างนกอย่าง สัตว์ต่างๆเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขารูปร่างเพรียวเขา
ครับ อ่าฮะ
เขาบินได้เขาอะไรได้เนี่ย
ครับ
พวกนี้จะทานของสดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
อ๋อครับครับอันนี้
เราก็เลยหันมาศึกษากับ
ดูแล้วก็เป็น พืชพันธุ์ไม่ใช่แค่ของไทยนะยังมีของฝรั่งก็มีนะครับนะครับก็คือสนใจเรื่องนี้นะครับเนี่ยแหละครับคือเมื่อเราสนใจแล้วเราทุ่มเทอย่างจริงจังเนี่ยเราก็สามารถที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นความรู้ให้กับคนอื่นด้วยแล้วงานศิลปะและงานศิลปะคุณพี่ชอบยังไงฮะหมายถึงว่ามีพื้นศิลปะมาก่อนเช่นเรียนทางด้านวาดภาพจิตรกรรมอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ค่ะ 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 ไม่ค่ะไปกับน้ำผึ้ง
ครับ
ก็ไปเห็นเขาสอน เอออย่าง To be number one ที่เขาไปสอนเนี่ยค่ะแล้วก็ไปจำค่ะโครงการ
ครับ โครงการ ครับ
number one
ครับ
ทีนี้พอบางครั้งลูกดื้อนะคะ
ครับ
แล้วก็บอกเอ๊ะเราเรียนเทียนเนี่ยเทียนเนี่ยมันโดนความร้อนหน่อยอุ่นหน่อยแล้วก็สามารถดัดเป็นรูปเป็นร่างได้
อือฮึ อืมครับ
พอโกรธลูกก็มานั่งทำเทียนเพราะมันดัดได้
อ๋อเนี่ยฮะผลงานนะคุณผู้ชมครับที่วางอยู่ทั้งหมดเนี่ยฮะใกล้ๆพี่เสรีรัตน์เนี่ยนะฮะเป็นผลงานทางด้านนะฮะการสร้างงานศิลปะด้านบนนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเทียน
ค่ะ
ทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ แล้วเป็นงานปั้น
วิธีทำยากไหมฮะเรื่องเทียน
อ๋อก็ไม่อะค่ะ
นะครับ
ค่ะก็ไม่ฮะถ้าสนใจ
นะครับยังไงฮะลองลองลองพูดสักนิดเลยพวกกลีบดอกทำยังไงฮะเราจะต้องทำแล้วมาประดิษฐ์ประดอยยังไงฮะ
ฮะเทียนมันก็คือ
เนี่ยฮะ
พาราฟินนะฮะ
ครับ
พาราฟินที่เรามาย้อมสีมาใส่สี
อืม ครับ
ฮะแล้วก็เท
ครับ
เทถาดเป็นแล้วเราก็ ทำออกมาในรูปของดอกไม้
อือฮึ
ฮะแต่ต้องเป็นคนช่างสังเกตนิดหนึ่งความอ่อนช้อยของเขากลีบดอกสีสันอะไรพวกเนี้ย
ครับ ครับ ครับนะฮะแล้วก็ด้านบนจะเป็นเรื่องเทียนนะฮะ
มันก็จะได้ ค่ะ
เรื่องเทียนอันนั้นสวยมากครับสวยมากนะฮะแล้วยังมีเหล็กเข้ามาดัดด้วยนะฮะอันนี้เป็นงานดัดด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะเด็กดัดไม่มีความสามารถ
เออใช่ อันนี้มีผู้ช่วย <laughs> ผู้ช่วย
<laughs> ค่ะมี
นะครับเป็นรูปแมงปอนะครับแล้วก็มีอีกหลายชิ้นเลย
ค่ะ งานดินค่ะงานดินปั้นดิน
เนี่ยด้านล่างนี้
ค่ะ
ดินนี่ก็คือช่อดอกไม้
ช่อดอกไม้ค่ะ
อันนี้ทำเองหมดเลย
ทำเองค่ะ
นะครับนะครับเห็นฝากเอาของคุณลูกฝากมาด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นก้อนหินนะครับเป็นเป็นก้อน
ก้อนหินน้ำผึ้งเขาจะเก็บก้อนหินที่บ้านมา
นะฮะเดี๋ยวคุณผู้ชมดูก้อนหินเนี่ยฮะนี่คือก้อนหินธรรมดาจริงๆนะฮะ
มัน ค่ะ
ก้อนหินธรรมดาจริง
ถ้ามันรูปร่างเหมือนอะไรเราก็จะเก็บไว้แล้วก็จินตนาการไป
ๆนะครับ นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะขออนุญาตนี่คือก้อนหินจริงๆฮะคุณผู้ชมฮะนะฮะกล้องช่วยจับสักนิดหนึ่งนะฮะคล้ายๆกับ
ค่ะ เป็นกระต่าย
ติดโชว์ตู้เย็น
อ๋อไม่ฮะเป็นเป็นหินเฉยๆนะคะ
เพราะว่าเขา เพราะว่าเขามีเหล็กฮะ
อ๋อถ้าเกิดว่าอยากจะติดตู้เย็นก็ไปซื้อไอ้ ตัวแมกเนตนะฮะค่ะ
แม่เหล็ก แมกเนตนะครับนะครับนี่คือก้อนหินนะฮะนี่ฝีมือน้องน้ำผึ้ง
มาติดค่ะ น้ำผึ้ง
อ๋อนะฮะทีนี้ถ้าเชิญเข้าบ้านใครเนี่ยฮะระวังก้อนหินนะฮะเพราะว่าเธอจะเอาก้อนหินมาบรรจงงานศิลปะหมดเลยนะฮะ
ไอ้ไม่ได้โหด
ครับ <laughs> เอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คืออีกมุมหนึ่งของคุณพี่เสรีรัตน์นะครับมุมที่ การเลี้ยงลูกนะแล้วก็ลูกๆก็น่ารักทุกคนนะครับรวมทั้งงานศิลปะนะครับทางด้านเทียนหรือจะเป็นการทำนี่ถือว่าการใช้เวลาว่างจริงๆนะครับไม่เป็นเป็นฝึกฝนเอาเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับแล้วก็กลับมาพูดคุยกันต่อในช่วงเบรกหน้าครับ